เอาล่ะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นการเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่ง ปี หกสี่ นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันของ exponential นะครับ โจทย์บอกว่านะ ให้ a และ b เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวก เห็นไหม a และ b นะครับ เป็นจำนวนจริงบวก แล้วก็ a กับ b ก็ไม่เท่ากับหนึ่งนะ แล้วก็ให้กราฟตามรูปนี้เลย คือ f(x) จะเป็น หนึ่ง ส่วน a กำลัง x ส่วน gx จะกลายเป็น b กำลัง x ดังแสดงดังรูปต่อไปนี้นะครับ ข้อนี้ต้องบอกว่าแนวเนี้ยออกข้อสอบไม่ค่อยบ่อยนะ แต่ว่าหลังๆพี่ว่าเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นแล้ว ก็คือแนวที่เป็นกราฟ exponential หรือว่ากราฟของเลขยกกำลังนั่นเองนะครับ โจทย์ถามว่าคือโจทย์ให้กราฟมาเนาะว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะ โจทย์ถามว่าเงื่อนไขในข้อใดที่ทำให้กราฟของ f และ g เนี่ยสอดคล้องกับรูปข้างต้นนะครับ คือถ้า f f กับ g นะเป็นรูปตามนี้เนี่ยโจทย์ถามว่าเงื่อนไขข้อใดที่เป็นจริงนะครับอ่ะมาดูกันก่อนนะครับ ขั้นแรกเนี่ยก่อนจะไปเริ่มข้อนี้นะครับ พี่ขอทบทวนอะไรบางอย่างก่อนนะครับแป๊บนึงนะปุ๊บอ่ะมาแล้วนะครับ ก็คือว่าฟังก์ชัน exponential เนี่ยมี สอง อย่างเนาะคือฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดโอเคไหมครับ ก็ตรงตัวเลยเนาะคำว่าเพิ่มเนี่ยคือกราฟกำลังเพิ่มขึ้นอย่างนี้ ฟังก์ชันลดก็คือกราฟกำลังลดลงมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยสมบัติที่น้องต้องรู้เลยนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยคือเจ้าตัว a เนี่ยต้องมากกว่าหนึ่งครับ เราจะเรียกว่าฐานมากกว่าหนึ่งโอเคไหมให้น้องโน้ตว่าฐานมากกว่าหนึ่ง ถ้าเป็นฟังก์ชันลดนะครับ เจ้าตัวฐานตรงเนี้ยต้องอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งโอเคไหมครับ ประมาณนี้นะ นี่คอนเซ็ปต์สำคัญที่น้องต้องรู้นะครับ ก็คือศูนย์น้อยกว่าฐานนะครับ น้อยกว่าหนึ่ง ทีนี้เนี่ยน้องตอบพี่หน่อยครับว่าข้อนี้ถ้าดูจากนี้นะมีแค่ฟังก์ชันเพิ่มกับลดใช่ไหมครับ น้องตอบพี่หน่อยครับว่า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลดครับ f เป็นฟังก์ชันฟังก์ชันเพิ่มถูกไหมครับ แล้ว g ล่ะน้อง g เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดครับ g ก็เป็นอะไรครับ g ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะ ก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนกันนะ f เพิ่มหมายถึงว่าฟังก์ชันเพิ่มนะครับ g คือ f เพิ่มก็คือ g เป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนกันนะครับ ก็คือกราฟมันกำลังขึ้นไปเรื่อยๆเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่มง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เพราะเนี่ยคอนเซปต์ที่หนึ่งนะครับ คือเรารู้แล้วว่าจากกราฟเนี่ยนะครับ เรารู้ว่า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันเพิ่ม แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าฐานเนี่ยนะ ฐานของ f นะครับ ต้องมากกว่าหนึ่ง ฐานป่ะ คือถ้าฟังก์ชันเพิ่มเนี่ย ฐานต้องมากกว่าหนึ่ง แต่บังเอิญครับน้องบังเอิญข้อนี้ฐานของ f อะไม่ใช่ a น้อง ฐานของ f นะ คือ f(x อะฐานมันเป็นหนึ่งส่วน a ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้หนึ่งส่วน a ก็เลยต้องมากกว่าหนึ่งครับ โอเคไหมหนึ่งส่วน a เลยต้องมากกว่าหนึ่ง อันเนี้ยน้องคูณไขว้ตรงนี้ได้เลย เพราะอะไรครับ เพราะอันเนี้ย a เป็นบวกแน่นอนอยู่แล้วนะ เรื่อง exponential a เป็นบวกอยู่แล้วเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือโจทย์บอกมาตั้งตั้งแต่แรกแล้วว่า A กับ B เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกอยู่แล้วก็ชัดเจน คือเราจะคูณไขว้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องย้ายข้างมาลบก็ได้นะ คูณไขว้สบายๆเลย ปึ๊บมาเป็นอย่างนี้นะ อันเนี้ยน้องก็ย้ายข้างกลับเป็น A น้อยกว่าหนึ่ง เอ้ยโทษที ไม่เรียกว่าย้ายข้าง เรียกว่าเขียนกลับกันเฉยๆเนาะ คือถ้าหนึ่งมากกว่า A เนี่ย ก็แปลเป็นไทยว่า A น้อยกว่าหนึ่ง นะ ตรงเนี้ยใครที่งงว่ามาได้ไงให้น้องลองโน้ตไปว่าสมมติน้องมีห้ามากกว่าสองอย่างเงี้ย น้องจะพูดอีกมุมหนึ่งคือสองน้อยกว่าห้านะปะคือมันเหมือนกันไม่ได้มีอะไร แค่สลับเลขเฉยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บจบละ เห็นไหมพออันเนี้ยน้องได้เงื่อนไขแรกมาแล้วนะครับ คือ a น้อยกว่าหนึ่ง เห็นไหมครับนะ แล้วทีนี้ครับน้องน้องตอบพี่หน่อยครับว่าเมื่อกี้พี่พี่ถามน้องไปแล้วใช่ไหมว่า แล้วถ้า g ล่ะน้อง g เป็นฟังก์ชันอะไรครับ เพิ่มหรือลด g g กำลังขึ้นไปเหมือนกันเนาะ ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนกันนะครับ g เป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนกันก็จะได้ว่าพี่ขอ copy เลยนะปึ๊บปึ๊บ g เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะ เพราะเนี้ยก็จะได้ว่าฐานของ g นะครับ ก็ต้องมากกว่าหนึ่งเหมือนกัน ฐานนะครับ ฐานของ g นะครับ มากกว่าหนึ่ง ก็แปลว่า ซึ่งฐานของ g คืออะไรครับ ข้อนี้ gx มันคือตัว b ถูกไหม b ยกกำลัง x ฐานก็คือตัว b นะครับ ก็จะได้ว่า b มากกว่าหนึ่ง เห็นไหม จบแล้ว ก็ได้มาอีกเงื่อนไขหนึ่งเนาะ คือสรุปว่าตอนนี้น้องได้สองเงื่อนไขคือ a น้อยกว่าหนึ่งนะครับ a น้อยกว่าหนึ่ง แล้วก็ b มากกว่าหนึ่ง เราลองเช็ค choice ดูก่อนเลยนะครับ choice ที่ผิดแน่นอนคืออะไรครับ อันนี้ผิดแน่นอน เพราะเราได้มาแล้วว่า a น้อยกว่าหนึ่ง เพราะเนี่ยมันจะมากกว่าหนึ่ง มันไม่ใช่ถูกไหมครับ ก็จะเหลือ choice ที่เอ่อเรียกว่าที่เหลืออยู่สาม choice นะครับ ในการให้เราไปคัดกรองต่อไปนะครับ คัดกรองต่อไป ทีนี้ข้อนี้ต้องบอกว่าเสน่ห์ของข้อนี้คือหลายหลายๆคนเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วไปต่อไม่ได้ แล้วไม่รู้ต้องทำไงต่อ โอเคไหม แต่ประเด็นสำคัญข้อนี้ละเอียดมาก คือให้น้องจดโน้ตไปว่านะครับ คือพี่วาดกราฟรอน้องไว้แล้วนะ ปุ๊บ อ่ะ ขอยกขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา เพราะพี่วาดกราฟแล้ววาดไม่เคยวาดไม่เคยสวยเลย <laughs> ที่ต้องเลยวาดล่วงหน้าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ คือถ้ากราฟลักษณะนี้นะน้อง อันนี้สำคัญมาก อีกจุดหนึ่ง อ่ะ น้องตอบพี่หน่อย ทั้งกราฟสีน้ำเงินและกราฟสีชมพูเนี่ย เป็นฟังก์ชันอะไรทั้งคู่ครับ ฟังก์ชันเพิ่มทั้งคู่ถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ยให้น้องให้น้องต้องโน้ตตรงนี้ไว้เลยนะ สำคัญมากเลยอันนี้ คือสมมุตินะ ย้ำว่าสมมุตินะครับ ถ้าสีน้ำเงินเนี่ย y เป็นห้ากำลัง x แล้วกัน และพี่ให้สีชมพูคือ y เป็นสองกำลัง x ประเด็นที่พี่บอกน้องคืออะไรครับ คือถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะ กราฟเนี่ย น้องลองตอบพี่หน่อยว่า ถ้าดูจากกราฟนี้นะ เส้นสีน้ำเงินหรือเส้นสีชมพู อันไหนเพิ่มขึ้นแบบรุนแรงกว่า เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากกว่ากัน คำตอบคือเส้นสีน้ำเงินทันป่ะ เพราะว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวมันก็มันก็ชันขึ้นไปอย่างนี้เลยอะแต่สีชมพูอะต้องใช้เวลานิดนึงกว่ามันจะชันค่อยๆชันขึ้นไป เพราะงั้นเนี่ยเรียกพูดง่ายๆว่าฐานมากกว่าจะชันมากกว่าเนาะ ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะ ก็จะได้ว่าให้น้องโน้ตโน้ตไปเลยนะว่า ฐานนะครับ ฐานมากกว่าฐานมากชันมาก ชันมากคือเหมือนสูงขึ้นอย่างเงี้ยปี๊ดเลยอะโอเคไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยน้องน้องลองลองตอบพี่หน่อยครับว่าถ้าเอา concept นี้มาใช้กับข้อนี้นะ concept นี้นะ ดูด้วยตาก็รู้น้องดูด้วยตาเนี่ยน้องว่า F หรือ G ใครชันกว่ากัน คำตอบคือ F ชันกว่าถูกไหมครับเนาะพอข้อนี้น้องเห็นน้องเห็นว่า F มันชันกว่าใช่ไหมถ้าน้องวาด G นะสมมติ G ประมาณนี้ใช่ไหมถ้าพี่วาด G ลงในกราฟ F นะอันนี้อย่างว่าประมาณเนาะอาจจะเป็นประมาณนี้ปึ๊บอะไรอย่างเงี้ย ทันไหมคือ G ก็ชันเหมือนกันแต่ว่าชันสู้ F ไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยน้องจะได้เลยว่าข้อนี้นะ สำหรับข้อนี้นะครับ เรารู้ว่า F ชันกว่า G ใช่ไหมครับน้องจะได้ว่าฐานของ F ครับ ฐานของ F มากกว่าฐานของ G ครับ โอเคไหมอันนี้เปรียบเสมือนนะอันนี้เปรียบเสมือนว่าถ้าอันนี้ข้อนี้ fx เป็นสีน้ำเงินเนี่ย gx ก็เป็นสีชมพูคือพูดง่ายๆว่า gx มันชันน้อยกว่าก็เลยต้องเป็นตัวที่ฐานน้อยกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าย้ำอีกรอบนะข้อนี้เลขห้ากับเลขสองคือพี่สมมุติเฉยๆนะไม่ได้เกี่ยวอะไรข้อนี้นะครับพี่สมมติให้น้องเห็นภาพเฉยๆนะครับนะเพราะเนี่ย อ่ะเริ่มต่อเลยนะก็คือข้อนี้ concept ที่สองคือ พอเรารู้แล้วเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เราต้องรู้ต่อว่าฐานมากกว่าชันมากกว่าเพราะงั้น ฐานของ f อ่ะมันคือหนึ่งส่วน a แล้วก็ฐานของ g มันคือ b นะครับ อย่างที่บอกเนาะเนื่องจากว่า ab เป็นจำนวนจริงบวกอยู่แล้วน้องย้ายข้างได้เลยครับเป็นหนึ่ง หนึ่งมากกว่า ab หรือพูดง่ายๆว่า ab น้อยกว่าหนึ่ง เห็นไหม ทีนี้เนี่ย ab น้อยกว่าหนึ่งน้องน้องดูว่าตอบตอบช้อยไหนครับ ab น้อยกว่าหนึ่งนะ ข้อนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยเนาะข้อตัดทิ้งได้เลยเนาะแล้วก็อะไรอีก อันนี้ต้องตอบต้องตอบข้อนี้นะครับ ถูกว่าเพราะ ab เนี่ยน้อยกว่าหนึ่งชัดเจนอยู่แล้วโอเคไหม น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่แล้วเราสรุปว่าอะไรนะสรุปนะ เดี๋ยวพี่ขอสรุปนิดนึงนะ สรุปคือนะครับสรุปคืออย่างที่หนึ่งเราได้ว่า a น้อยกว่าหนึ่งแล้วก็ b มากกว่าหนึ่งแล้วก็ ab น้อยกว่าหนึ่งถูกไหมครับ เราได้อย่างนี้ถูกไหมคืออันเนี้ยที่เราได้เนาะอันนี้ที่เราได้ที่เราได้อันนี้อันนี้แล้วก็ แล้วก็อันนี้แต่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือเนื่องจากว่าข้อนี้ ข้อนี้นะครับข้อนี้ ab เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวก ถูกป่ะคือเป็นจำนวนจริงบวก จำนวนจริงบวก นะก็คือพูดง่ายๆว่าข้อนี้ทั้ง a ทั้ง b ก็คือ a มากกว่าศูนย์แล้วก็ b มากกว่าศูนย์นะเขียนอย่างนี้น่าจะได้ชัดเจนเนาะอย่างนี้นะครับก็จะได้ว่านะ น้องต้องรู้เองครับว่าน้องต้องเขียนว่า a มากกว่าศูนย์ตรงนี้ไปด้วย คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเอาไป intersect ด้วยนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ ข้อนี้ a คูณ b น้อยกว่าหนึ่งอ่ะน้องก็ต้องรู้เองอีกทีว่ายังไง a คูณ b ก็ต้องมากกว่าศูนย์อยู่แล้ว เพราะอะไรครับเพราะว่า ab ต่างก็เป็นบวกเนาะบวกคูณบวกก็ได้บวกอยู่แล้วต้องมากกว่าศูนย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเลยเป็นการตอบช้อยหนึ่งโดยสมบูรณ์แบบเลยก็คือศูนย์น้อยกว่า a น้อยกว่าหนึ่งแล้วก็ ab อยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับเลยตอบข้อนี้นะครับสรุปว่าข้อนี้ใช้ความรู้อะไรบ้างครับอย่างที่หนึ่งนะคือฟังก์ชันเพิ่มฐานมากกว่าหนึ่งอันนี้ที่หนึ่งนะเราใช้ความรู้เรื่องฟังก์ชันเพิ่มของ f แล้วก็ g อย่างที่สองคือเราดูว่า ถ้าฟังก์ชันเพิ่มเหมือนกันหรือลดเหมือนกันอะไรเงี้ยเราจะดูความชันจากอ่าเราจะดูความชันอ่ะบอกว่าฐานของใครมากกว่ากันได้ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยฐานของ f มากกว่าฐานของ g เพราะว่า f มันชันมันขึ้นรุนแรงกว่าขึ้นเร็วกว่านะครับก็เลยได้ได้เงื่อนไขทั้งหมดนี้มา แล้วก็ประมวลผลกับที่โจทย์ให้มาว่า เอ บี เป็นจำนวนจริงบวก ก็เลยตอบช้อยที่ หนึ่ง นั่นเองเป็นคำตอบนะครับสำหรับข้อนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันต่อในข้อถัดไปนะครับ